สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 2 สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ 60 61 62 และพระธรรมโรมบทที่ 5 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดีบทที่ 60 คำอธิษฐานขอชัยชนะแก่ชาติหลังความพ่ายแพ้ถึงหัวหน้านักร้องทำนองชูชันเอดูดมิตทามบทหนึ่งของดาวิดเพื่อสั่งสอนเมื่อท่านขับเคี่ยวกับอารัมนาฮาอาริมและกับอารัมโซบาและเมื่อเขากลับโยอาบได้ฆ่าชาวเอโดมเสีย 12,000 คนในหุบเขาเกลือข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงทะลวงแนวป้องกันของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงพระพิโรธแต่บัดนี้ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับคืนสู่สภาพดีเถิดพระองค์ทรงทำให้แผ่นดินหวั่นไหวทรงให้มันแตกออกแยกออกขอทรงซ่อมร่องแตกนั้นเพราะมันสั่นคลอนพระองค์ทรงให้ประชากรของพระองค์พบความลำบากแต่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดื่มเหล้าองุ่นแห่งความส่วนเสพระองค์ทรงตั้งธงไว้ให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์เพื่อเขาจะได้หนีพ้นระยะธนูเสลาขอประทานชัยชนะโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์และขอทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อว่าผู้ที่พระองค์ทรงรักจะได้รับการช่วยกู้พระเจ้าตรัสในสถานนมัสการของพระองค์ว่าเราจะยินดีเราจะแบ่งเมืองเชเคมและแบ่งหุบเขาเมืองสุโคตออกกิเลอาดเป็นของเราและมนัสเสเป็นของเราเอฟราอิมเป็นหมวกป้องกันศีรษะของเรายูดาห์เป็นคทาของเราโมอับเป็นอ่างล้างชำระของเราเราเหวี่ยงรองเท้าของเราลงบนเอโดมเราโห่ร้องด้วยความมีชัยเหนือฟิลิสเตียผู้ใดจะนำข้าพเจ้ามายังนครมีป้อมผู้ใดจะนำข้าพเจ้าไปยังเอโดมข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วหรือข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงออกไปกับกองทัพของข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วหรือขอประทานความช่วยเหลือแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อต่อต้านศัตรูเพราะความช่วยเหลือของมนุษย์ก็ไร้ผลโดยพึ่งพระเจ้าเราสู้อย่างเข้มแข็งพระองค์ทรงเป็นผู้เหยียบศัตรูของเราลงสดุดีบทที่ 61 มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าถึงหัวหน้านักร้องใช้เครื่องสายของดาวิดข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขอทรงสดับคำอธิษฐานของข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่สุดปลายแผ่นดินโลกเมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไปขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์เป็นหอคอยแข็งแกร่งที่ประจันหน้าศัตรูข้าพระองค์จะขออยู่ในพระพลาของพระองค์เป็นนิจข้าพระองค์จะลี้ภัยอยู่ในที่กำบังปีกของพระองค์เสลาข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงฟังคำบนบานของข้าพระองค์และประทานมรดกของผู้ยำเกรงพระนามของพระองค์แก่ข้าพระองค์ขอทรงยึดพระชนมายุของพระราชา ให้ปีเดือนของท่านยืนนานไปทุกชั่วชาติพันธุ์ขอให้ท่านได้ประทับบนบัลลังก์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเป็นนิจขอทรงตั้งความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ไว้ปกป้องท่านแล้วข้าพระองค์ จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์เป็นนิจตามที่ข้าพระองค์แก้บนอยู่แต่ละวันนั้นสดุดีบทที่ 62 วางใจในพระเจ้าพระองค์เดียวถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองเยดูทูน เพลงสดุดีของดาวิดจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลยพวกเจ้าจะโจมตีคนหนึ่งนานสักเท่าใดเจ้าทุกคนจะถูกสังหารเจ้าจะเป็นเหมือนกำแพงที่เอนและรั้วที่โยกเยกพวกเขาคิดจะผลักท่านลงมาจากตำแหน่งสูงเขาพอใจในความเท็จเขาอวยพรด้วยปากแต่แช่งอยู่ในใจเสลา จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นเพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวสวัสดิการและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ในพระเจ้าศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเราเสลาคนฐานะต่ำก็เป็นเพียงลมหายใจคนฐานะสูงก็เป็นภาพลวงตาเมื่อช่างดูเขาก็ลอยขึ้นเขารวมกันยังเบากว่าลมหายใจอย่าวางใจในการบีบบังคับอย่าหวังลมลมแล้งๆจากการปล้นถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นก็อย่าวางใจในสิ่งนั้นพระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งแล้วว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าข้าแต่องค์เจ้านายความรักมั่นคงของพระองค์เพราะพระองค์เองทรงตอบแทนแต่ละคนตามการงานของเขา พันธสัญญาใหม่พระธรรมโรมบทที่5ความเชื่อนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีฉะนั้นในเมื่อเราพ้นผิดได้โดยการมีความเชื่อเราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราได้รับพระคุณที่ประสบนี้เพราะเรามีความเชื่อในพระองค์และเราชื่นชมยินดีที่มีความหวังว่าเราจะได้ร่วมในพระบารมีของพระเจ้า และไม่เพียงเท่านั้นแต่เรายังชื่นชมยินดีที่เราทนทุกข์ทรมานด้วยเพราะเราทราบว่าการทนทุกข์นั้นก่อให้เกิดความบากบั่นความบากบั่นก่อให้เกิดคุณลักษณะที่ดีคุณลักษณะที่ดีก่อให้เกิดความหวังและความหวังไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้ามาในจิตใจของเราโดยพระวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่พระองค์ได้มอบให้แก่เราแล้วที่เรายังอ่อนกำลังพระคริสต์ได้เสียชีวิตเพื่อคนที่ไร้คุณธรรมอย่างเราในเวลาที่เหมาะสมหายากเหลือเกินที่จะมีใครตายเพื่อคนที่มีความชอบธรรมแต่อาจจะมีบางคนกล้าตายเพื่อคนดีก็ได้แต่พระเจ้าแสดงความรักของพระองค์เองต่อเราคือพระคริสต์สิ้นชีวิตเพื่อเราขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่เราพ้นผิดแล้วโดยโลหิตของพระองค์เราพ้นจากการลงโทษของพระเจ้าโดยพระองค์ยิ่งกว่านั้นเสียอีกถ้าขณะที่เราเป็นศัตรูของพระเจ้าเรากลับคืนดีกับพระองค์ได้เนื่องจากการสิ้นชีวิตของพระบุตรของพระองค์ยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อเรากลับคืนดีแล้วเราก็จะรอดพ้นอย่างแน่นอนโดยชีวิตของพระองค์ไม่เพียงเท่านี้แต่เรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้าด้วยโดยผ่านพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราได้กลับคืนดีกับพระเจ้าได้ก็เพราะพระองค์เปรียบเทียบระหว่างอาดัมและพระคริสต์ ฉะนั้นบาปได้เข้ามาในโลกโดยผ่านคนคนหนึ่งและบาปนั้นนำความตายมาฉันใดความตายก็แผ่ไปถึงมนุษย์ทุกคนฉะนั้นเพราะทุกคนที่ทำบาปบาปก็อยู่ในโลกก่อนที่พระเจ้าจะให้กฎบัญญัติแต่ที่ใดไม่มีกฎก็ถือว่าบาปไม่ได้ละเมิดกฎถึงกระนั้นความตายก็ได้ครอบงำตั้งแต่อาดัมจนถึงโมเสสและครอบงำแม้แต่บรรดาผู้ที่ไม่ได้ทำบาปอย่างที่อาดัมได้ละเมิดคำสั่งอาดัมเป็นแบบขององค์ผู้ที่จะมาภายหลังแต่สิ่งที่พระเจ้ามอบให้นั้นไม่เหมือนการล่วงละเมิดด้วยว่าการล่วงละเมิดของคนคนเดียวเป็นเหตุให้คนมากมายต้องตายพระคุณของพระเจ้ากับสิ่งที่มอบให้โดยพระคุณของพระเยซูคริสต์ผู้เดียวย่อมหลั่งท่วมท้นให้แก่คนมากมายยิ่งกว่านั้นเสียอีกและสิ่งที่พระเจ้ามอบให้นั้นไม่เหมือนกับผลที่เกิดจากบาปของคนคนเดียวคือการตัดสินเกิดขึ้นจากการกระทำบาปครั้งเดียวและผลที่ได้คือกล่าวโทษแต่สิ่งที่มอบให้นั้นเกิดขึ้นหลังจากการล่วงละเมิดหลายครั้งและผลที่ได้รับเป็นการพ้นผิด ถ้าโดยการล่วงละเมิดของคนคนเดียวทำให้ความตายครอบงำคนคนเดียวนั้นยิ่งกว่าบรรดาผู้ที่ซึ่งได้รับพระคุณท่วมท้นและความชอบธรรมอันเป็นของประทานก็จะครอบครองชีวิตโดยผ่านองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นหากผลที่เกิดขึ้นจากการล่วงละเมิดครั้งเดียวคือการที่ทุกคนถูกกล่าวโทษฉันใดการกระทำอันมีความชอบธรรมครั้งเดียวก็เกิดผลคือการพ้นผิดอันนำมาซึ่งชีวิตสำหรับทุกคนฉันนั้นคนคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังทำให้คนจำนวนมากเป็นคนบาปฉันใดพระองค์ผู้เดียวที่ได้เชื่อฟังก็จะทำให้คนจำนวนมากมีความชอบธรรมฉันนั้นเมื่อมีกฎบัญญัติขึ้น ผลที่ตามมาคือการละเมิดเพิ่มขึ้นแต่ที่ใดมีบาปเพิ่มขึ้นที่นั่นพระคุณก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อว่าความบาปที่ครอบงำซึ่งนำไปสู่ความตายฉันใดพระคุณก็ครอบครองด้วยความชอบธรรมให้ถึงชีวิตอันเป็นนิรันดร์โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉันนั้น จบการอ่านประจำวันที่2สิงหาคมพระเจ้าอวยพรครับ